สวัสดีครับ
อ้ายเธอวันนี้ฉันก็พาไทยมานะคะ พี่ไทยมาร้านช้อปปิ้งเลยจ้ะที่สยามเซ็นเตอร์นะจ๊ะเธอบอกเลยนะจ๊ะที่นี่มาที่นี่ก็ต้องช้อปปิ้งแล้วก็โอ้โหเธอของมีให้ช็อปมากมาย และที่สำคัญคือวันนี้เธอขาดไม่ได้เลยจ้ะร้านไอศครีมเจลาโต้ชื่อว่าอะไรนะพี่ไทย
Perfect Sin
Perfect Sin อ่ะตอนนี้เราก็มานี่ค่ะ เธอ lucky draw ก่อน อันนี้ได้อะไรได้อะไรพี่ไทย
Lucky Draw เปิดเปิดไม่ได้
ของพี่ไทยได้อะไร
<laughs> เปิดไม่ได้ อ่ะ
ผมไม่ได้อ่ะไหนดูสิได้อะไรโอ้
ไม่ได้อะไร
ได้อีโมจิร้องไห้
ร้องไห้
<laughs> พี่ไทยได้อะไร ของยายได้อีโมจิอ่ะ
เช็ค เออ
ไทยได้อะไร
ก็เหมือนกัน <laughs> อีโมจิ
อะไรอ่ะ อีโมจิร้องไห้ โอ้ยเธอแต่ไม่เป็นไรเราก็มาเลือกไอศครีมกัน ของยายนะ ยายชอบแบบว่า นี่ตัวไอศครีมเป็นเจลาโต้ที่อร่อยมากนี่ของยายนะ คือ black อะไร black truffle gelato
ใช่
อ่ะแล้วของ you เป็นอะไร
เอ่อ cereal milk กับ choc chip
แล้วอะไร choc chip ใช่ปะ
choc chip
อ่าจริง ๆ แล้วบอกเลยนะจ๊ะเธอจ๋าร้านนี้อร่อยมากเลยมาถึงปั๊บใครยังไม่แน่ใจว่าจะกินอะไรให้ชิมก่อน เพราะนี่เธอมันอร่อยมากและที่สำคัญคือไอศครีมเจลาโต้ homemade นะจ๊ะเธอมีให้เลือก สอง แบบ สอง สไตล์แบบที่ หนึ่ง นะคะทำมาจากนมวัวนะคะ เป็นแบบธรรมดาแบบที่ สอง เป็นวีแกนจ้ะเธอทำมาจากนมข้าววัตถุดิบนะคะ เป็นวีแกนล้วนๆเลยนะจ๊ะใครมาที่สยามเซ็นเตอร์ก็ต้องมากินจ้าเธอบอกเลยกินไปช้อปปิ้งไปนะคะ ร้าน Perfect Sin นะจ๊ะ อยู่ชั้น สอง สยามเซ็นเตอร์นะจ๊ะเธอไอศครีมของเขานะคะเธอเป็นคอนเซปต์ว่าอะไรนะ คอนเซปต์ว่า
Light less sugar light gelato
อ่า หวานน้อยอร่อยมากจ้าเธอ แล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Bye bye.